ทุกคนจ๊ะ แล้วนี่ก็คือหน้าที่ได้จากการทา Dior Forever Skin Glow ตัวนี้จ้ะ เล่าก่อนละกันเนาะถึงที่มาที่ไปของน้องคนนี้ ตัวนี้เราไม่ได้ได้มาจากกรุงเทพใดๆเนาะประเทศไทย แต่ว่าเราได้มาจากการที่กลับมาจากไต้หวันที่ Duty Free บ้านเขาเนาะก็คือที่ไต้หวันนะ แล้วก็staff ที่เขาคอยดูแลเคาน์เตอร์อยู่ตรงนั้นนะเขาก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยสีที่เขาเลือกมาให้เราเนี่ยมันแบบมันค่อนข้างที่จะเหมาะกับใบหน้าเราแล้ว แต่เรามีความรู้สึกมันแอบแบบมันไม่ค่อยติดเหลืองเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้มายอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าเราสามารถใช้พวก bronzer หรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้หน้าเรามันดูบรอนซ์ขึ้นได้ให้มันมีความแบบ match กับคอเราได้มากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยสีที่ได้มาวันนี้คือจะเป็นสี 2N นะจ๊ะก็ สีโทนแบบ neutral อะไรแบบนี้ก็เป็นสีที่เราแบบสามารถใช้ได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าในใจชอบเหลืองมากกว่าอะไรแบบนี้เนาะอ่ะตัวนี้เนี่ยเขาออกมานานมากแล้วแต่ว่าจะมาย้ำกันให้ฟังกันอีกสักรอบหนึ่งเนาะว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์รองพื้นที่เนื้อน้ำเกลี่ยง่าย มือใหม่ใช้ได้ไม่ต้องกังวลอะไรเลยสำหรับส่วนตัวที่ได้ลองใช้มาแล้วทั้งหน้าเนาะแล้วก็รู้สึกว่า ให้ผิวที่สวยยังมีความเป็นงานผิวอยู่ แล้วก็ให้การปกปิดระดับ medium to full coverage แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกแบบ full coverage อะไรขนาดนั้น เพราะว่าอย่างที่เห็นนะ ก็ยังเห็นรอยกระกันอยู่ใช่ปะแล้วก็รอยสิวตรงนี้เนี่ยก็คือยังมีความแบบ หลงเหลือลอยอยู่บ้างเล็กน้อยเนาะหลังจากที่ทาไป แล้วก็อันนี้เนี่ยคือที่ test ไปกับหลังมือเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีความแบบสี drop ลงไปหรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็คือที่เราทาไปแล้วเนาะส่วนอันนี้คือที่ทาอันใหม่เนาะ ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าน้องเขา drop นะ อันนี้คือสีที่เพิ่งทาลงไว้เมื่อกี้ ส่วนอันนี้คือทาแบบทิ้งไว้แบบสักพักใหญ่ ๆ แล้วก็ยังมีความแบบ เหมือนกันอยู่เห็นปะเอออ่ะอันนี้รู้สึกว่าหน้า glow แบบกำลังดีมากๆ ไม่ได้ glow แบบ glow แต่ glow แบบ glow แบบเนี้ย glow ผู้ดีอ่ะเธอเข้าใจป่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าลุคนี้แต่งยังไงวิธีการทาในฉบับกล้วยกล้วยเป็นแบบไหน แล้วก็อยู่รีวิวกันยาวๆไปเลยจ้ะ ตัดเข้ามากันที่หน้าสดกันสักนิดหนึ่งเนาะก่อนที่จะไปลอง Dior Forever Skin Glow ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลง Moisturizer แล้วก็ทาลิปมันกันสักนิดหนึ่งจ้ะสำหรับ ตัว DIOR วันนี้นะก็คือจะทาหน้า Moisturizer ทากันแดดทา ลิปบาล์มทาแค่นั้นเลยทุกคนจะได้เห็นว่าเออมันแบบ มัน finish look แล้ว skin มันเป็นประมาณไหนสำหรับสาวๆที่มีรูขุมขนเอยรอยสิวอะไรใด ๆ ก็จะได้ตัดสินใจกันง่ายมากขึ้น กันแดด Anessa นะจ๊ะ เมื่อกี้มอยเจอไรเซอร์ใช้ของ CeraVe นะ วันนี้จะใช้ลิปมันของ Dazzle Me เนาะตัวนี้ก็คือเขาส่งมาให้เราทดลองใช้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ทดลองอยู่นะจ๊ะ ทารองพื้นเสร็จลิปมันก็ เข้าที่พอดี ขออนุญาตฉีดสเปรย์กันสักนิดนึงเนาะพอรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นแบบอากาศมันแบบมันทำให้หน้าเราแห้งเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วตอนนี้คือพอทาไปทุกอย่างก็คือแบบซึมไวผิดปกตินะ ดูกันชัดๆเลย รอยสงครามอะไรใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยววันนี้จะใช้น้อง DIOR คู่กับแปรงแบบนี้นะจ๊ะ ไม่ได้ใช้คู่กับฟองน้ำอะไรใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวจะกดมา สัก2ปั๊มก่อนละกันเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเคยใช้แล้ว แล้วก็ ปั๊มเดียวไม่หมดทั้งหน้านะจ๊ะ หน้าใหญ่ เสร็จแล้วก็ เกลี่ยน้อง แบบมาไม่ต้องเยอะนะ ก็คือแบบเราเน้นค่อยๆลง ค่อยๆทาไป ฉันจะเริ่มจากแบบกรอบหน้านะ ที่ลงแบบกรอบก่อนเป็นเพราะว่า เราไม่อยากให้ตัวรองพื้นมันมาหนาในช่วงบริเวณหน้าของเราตรงกลางหน้าของเราเนาะรอยนะรอยก็คือ จางไปเลยตอนแรกเรามีสิวตรงนี้ใช่ปะตรงนี้ก็จะเหลือรอยแบบรอยนิดๆเดี๋ยวค่อยมาเก็บกันเนาะอ่ะลองดูกันก่อนว่า ทาไปแค่ครั้งเดียวเนี่ยน้องเขาแบบ เอาอยู่มากน้อยแค่ไหน ทุกคนดูรอยสิวนะ เห็นนะ จางลงเลยจ้ะแม่จ๋า อุ้ยสิวเม็ดนี้ฉันใหญ่มาก กดเพิ่มกันอีกสักปั๊มครึ่งนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือแบบ ไม่พอจ้ะ ไม่พอ เดี๋ยวเราจะใช้น้องรองพื้นคนนี้นี่แหละย้ำบริเวณสิวต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็รวมถึงมาเก็บกระบริเวณนี้ด้วยนะว่าเขาทำได้มากแค่ไหน จริงๆแล้วว่าน้องเขาเป็นรองพื้น medium to full coverage แต่ว่าส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่าเขาเก็บรอยสิวได้ประมาณนึงแต่ว่ารอยกระเนี่ยคือยังเก็บไม่อยู่นะก็คือถ้าทุกคนสังเกตตรงนี้เรายังจะมีรอยกระเข้มๆตรงนี้อยู่คือด้วยความที่กระของเรามันอาจจะสีแบบเข้มมากจริงๆอะเนาะก็อาจจะต้องใช้พวก corrector ในการช่วยเหลือนะจ๊ะสำหรับใครที่กังวลในเรื่องของกระ ฝ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือน้องคนนี้อาจจะ เอาตัวเดียวไม่อยู่ต้องพึ่งนะจ๊ะพึ่งเลย ส่วนในเรื่องสิวก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะในหน้ากล้องมันก็จะมีความแบบกลืนๆเห็นบ้างจางๆส่วนในกระจกก็ ถือว่าโอเคสวยให้งานผิวที่ สวยอยู่แล้วก็ไม่เหนียวหน้านะ ให้ความชุ่มชื้นมีความแบบเล่นแสงแบบนี้สวยจ้ะไม่เหนอะหนะ เดี๋ยวเราแต่งหน้ากันไปเลยเนาะเพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะต้องมีออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วก็ไป test น้องกันเลยว่า 24 hour อะจริงหรือยอ ลุคแบบเหมือนจะง่ายแต่ก็ take time กับงานคิ้วสักพักใหญ่ๆเลยเนาะอ่ะ 11โมงครึ่งนะ ก็เดี๋ยวจะกินข้าวที่บ้านนี่แหละ แล้วก็ทำนู่นนี่นั่นสัพเพเหระเสร็จแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายกว่าๆเราจะออกไปข้างนอก แล้วก็อาจจะมีไปเดินสวนด้วยนะ ไม่มั่นใจเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตกันเนาะดูว่าน้องเขาจะ 24 hour จริงๆไหม เพราะว่า base แล้วเนี่ยเราทาแค่ CeraVe Moisturizer ทากันแดด Anessa แค่นั้นเลยไม่ได้ทา primer ไม่ได้ทา base ก็ให้ดูกันไปเลยจะๆเนาะแล้วก็มีแค่แต่งหน้านู่นนี่นั่นกรุบๆอ่ะ ไปเลยจ้ะ จะอร่อยเนาะ ตอนนี้บ่ายโมงเกือบจะบ่ายสองแล้วนะทุกคนก็ หน้ายังดู สวยอยู่ มีความแบบมันเกิดขึ้นเล็กน้อยเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือยังดูฉ่ำอยู่ บ่าย3 โมงครึ่งแล้วทุกคนตอนนี้คืออยู่งานคอมที่ไบเทคแล้วก็ กำลังจะกลับนะจ๊ะ หน้าเอาจริงๆตอนนี้มันยังดูไม่ค่อยแบบชัดเท่าไหร่นะแต่ว่า ก็ยังสวยอยู่ แล้วก็หน้าตอนนี้ก็คือ มันเล็กน้อยแต่ว่าแบบมันสวยอะมันยังสวยอยู่มันมีความ glow มันมีความฉ่ำเนาะแล้วก็ในงานเมื่อกี้คืองานไบเทคงานคอมนะคนเยอะมากหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแทบไม่ได้เลยเพราะว่ามันเบียดกันเต็มไปหมดแต่ว่าอะ ไปเสร็จนะตอนนี้นะ สวยจ้ะ
อ่านี่ ทีหนึ่ง นักเตะของฉัน
อร่อยอร่อย ทุ่ม49นะจ๊ะสาวก็คือนั่งมอไซค์ ไปคาเฟ่กลุ่มเนาะแล้วก็ตอนนี้โผล่เมกะจ้ เป็นสาวแบบหลายที่เนาะก็หน้ายังสวยอยู่เห็นปะส่องกับไฟ หน้ายังมีความผ่องยังไม่มีความเลือนเลยแต่อาจจะมีความมันเล็กน้อยนะแต่แบบ มันแต่สวยอะเอาง่ายๆ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะ 4 ทุ่มจะสาว ก็ยังอยู่เมกะ ไม่ไปไหน ไม่กลับบ้าน เมกะเท่านั้น เอากลับแล้วกลับจริงๆ ให้ดูหน้าตอนนี้ก่อนนะ คือมีความแบบ มัน มันและมัน แต่ว่า ก็ยังสวยนะ คือมันเป็นความมันที่แบบ ยังดูสวยอยู่ เดี๋ยวกลับไปดูกันที่บ้านนะ คนตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืนครึ่ง ฉันอยู่กับหน้านี้เบ็ดเสร็จแล้วก็ตีซะว่าแต่งหน้า 11:30 ก็ตีซะเที่ยง ตอนนี้ก็คือเที่ยงคืนครึ่ง ก็คือ 12 ชั่วโมงนะเธอ 12 ชั่วโมงสำหรับฉัน ฉันรู้สึกว่ามันแบบ มันเวอร์นะ มันเวอร์ แต่ว่าให้ดูกันแบบ real ๆไปเลยนะว่านี่คือหน้า 12 ชั่วโมงที่ไม่ได้ ทารองพื้นเพิ่ม ไม่มีการซับหน้า ไม่มีการเติมแป้งระหว่างวันอยู่แบบนี้ไปเลย แล้วก็ย้ำกันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะว่าใบหน้าวันนี้ของเราคือทามอยเจอไรเซอร์ ทากันแดด แล้วก็ลงด้วย Dior Forever Skin Glow ตัวนี้เลย ซึ่งเขาเคลมว่าเขาจะติดอยู่ที่หน้าของเราเนี่ย 24 ชั่วโมง ตอนนี้ 12 ชั่วโมงแล้ว เอาดีๆ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะหาทำ 24 ชั่วโมงให้เธอได้ยังไง เอาเป็นว่าเอาเป็น 12 ชั่วโมงไปก่อนแล้วกันนะ ให้ดูกันแบบใกล้ๆ ซูมกันเข้ามาแบบใกล้ๆเลยนะ ตรงหน้าของเราคือไฟ ไฟและไฟนะ คือ เธอจะเห็นตรงนี้ จะมีความแบบมัน ข้างจมูกเนี่ยคือมันเลย มันเลยจ้ะ ข้างจมูกก็คือมัน หน้าแก้มตรงนี้คางจะมีความแบบว่าเป็นแบบเป็นรอยๆนิดหน่อยนะ แต่แบบคือดูไกลๆก็คือแบบ คือไม่น่าเกลียดอะ เราเป็นคนที่ผิวแห้งก็จริง แต่ว่าบริเวณ T-zone ของเรานั้นมันจะมันระหว่างวันเนาะ บวกกับความที่รองพื้นตัวนี้เนี่ยเขาเป็นรองพื้นที่ให้ผิว glow ยิ่งความ glow มันไปเจอกับแดดเนี่ยนะ มันก็จะมีความแบบทวีความมันขึ้นไป แต่เธอดูแบบโดยรวมใช่ปะ เธอจะเห็นเลยว่ามันเป็นความมันที่แบบ มัน glow มันสวย มัน oily แหละ แต่มันยังสวยอะรองพื้นมันก็ยังติดอยู่บนหน้าเรา สำหรับส่วนตัวฉัน ฉันยังรู้สึกว่าประทับใจน้องคนนี้นะ มันมีความแบบงานผิวมากๆเลย แล้วก็ เขาไม่ได้ให้การปกปิดรูขุมขนนะ ถ้าเกิดว่าแบบทุกคนเห็นนะในหน้ากล้องเราจะมีความแบบรูขุมขนตรงนี้ ตรงนี้หน้าแก้มบริเวณตรงนี้ ดังนั้นก็คือ ใช้ primer อะไรใดๆเพื่อปกปิดรูขุมขนนะจ๊ะสำหรับสาวๆหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะให้รูขุมขนเรามันดูเล็กลงเนาะหรือมันแบบมันเบลอขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในส่วนของสิวก็มีความแบบ จางเอยจางใจจางใดเนาะก็คือสีความเข้มของรอยสิวเนี่ยมันมีความโผล่ออกมาเนาะมันก็จะเลือนลางไปบ้างหน้าแก้มก็เลือนลางไปบ้างแต่ว่า หลักๆแล้วหน้าเรามันยังดูแบบดูผ่องอยู่นะอย่างที่ทุกคนแบบว่ารู้กันเนาะหลายๆคลิปเราจะพูดกันเสมอเรื่องเกี่ยวกับ foundation หรือว่า cushion ว่าเราคือสาวกเราคือคนหนึ่งที่ชอบรองพื้นหรือว่า cushion ที่ให้งานผิวมากๆเรื่องของสิวเรื่องของกระอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอยากปกปิดเราก็จะปกปิดเป็นแบบ spot spot เป็นจุดๆไปแต่โดยรวมองค์รวมของหน้าแล้วเนี่ยเราต้องการให้ผิวของเรามันดูมีความแบบฉ่ำมีความแบบงานผิวงาน skin มากๆและ Dior Forever Skin Glow ตัวนี้คืออีกหนึ่งตัวที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกๆคนได้ลองใช้กันดูนะเพราะว่าน้องให้งานผิวที่สวยมากแล้วน้องก็ให้งาน glow ที่ฉ่ำมากๆแล้วก็แนะนำสำหรับใครที่เป็นคนที่หน้าแห้งมากๆแบบฉันนะคือณตอนที่แบบเราลงบำรุงเราต้องลงให้ดีมากๆเพราะว่าอย่างวันนี้ที่เอารองพื้นไปลองใช้ในชีวิตประจำวันดูใช่ไหมปรากฏว่าเราลงบำรุงได้น้อยเกินไปข้างจมูกของเรามันจะมีความแห้งกว่าบริเวณอื่นๆถึงแม้ว่าทีโซนฉันจะมันแต่ว่าข้างจมูกตรงนี้ฉันตกร่องง่ายแล้วก็มีความแบบมีขุยมีอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยใครที่หน้าแห้งจัดๆมีขุยหรือว่าเพิ่ง ทายาแต้มสิวอะไรใดๆมาเนี่ยคือแนะนำให้ลงบำรุงให้ดีก่อนที่จะทารองพื้นเพราะว่าในระหว่างวันเนี่ยข้างจมูกของเราอ่ะมันมีความแบบตกร่องเล็กๆเนาะแล้วก็มีแบบขุยๆซึ่งดูไม่งามตาจะดูไม่งามนะจ๊ะผิวแบบผิวมันผสมไปทางมันอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่าก็แบบว่าหาตัวช่วยอะไรใดๆเนาะแป้งคุมมันเอย setting spray อะไรแบบนี้เพื่อล็อกให้ความมันมันออกมาน้อยที่สุดเนาะมันจะได้ไม่ดูแบบ oily จนเกินไปอย่างเงี้ยคือเห็นปะคือพอผ่านไปแบบ12ชั่วโมงอะฉันเป็นคนหน้าแห้งไงหน้าแห้งก็คือเป็นความแบบ oily ที่มันดูแบบยังดูโอเคแต่ใครเป็นคนหน้ามันอย่างเงี้ยว่ามันต้องแบบมันต้องเยิ้มกว่านี้อยู่แล้วแหละแล้วก็เรื่องของการปกปิดจริงๆเขาบอกว่ามันแบบ medium to full coverage but you know แบบ เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ไปถึง full coverage ขนาดนั้นเนาะมันแบบมันยังปิดกระเราได้ไม่มิดอะไรอย่างเงี้ยสิวโสอะไรมันก็ไม่ได้แบบอยู่นานเนินอะไรขนาดนั้นมันยังมีความแบบเห็นป่ะมันหลุดลอกอะไรใดๆก็ใครที่แบบไม่ได้มีสิวเยอะไม่ได้มีรอยแบบรอยดำจากสิวมากขนาดนั้นฉันว่าน้องคนนี้คือแบบสวยสวยมากๆเลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบ love เลยอ่ะส่วนใครที่แบบมีสิวแบบอย่างเงี้ยสิวเอยอะไรเอยกระอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้ corrector กับคอนซีลเลอร์ในการเข้ามาช่วยเนาะสำหรับวันนี้กล้วยกล้วยไงคนนี้ก็คงจะต้องขอจอลลีไปก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเก่งๆเป็นกำลังใจให้ช่องกล้วยกล้วยไงเหมือนเดิมนะวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า